เดียวกันปัญหาเรื่องของ PM 2.5 เนี่ยคุณผู้ชมครับมันเป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ภายในประเทศไทยของเราอย่างเดียว
อืม
ทั่วโลกเองหลายพื้นที่ก็เผชิญกับ PM 2.5 แบบนี้ ล่าสุดคุณผู้ชมครับทางองค์การนาซานะครับก็มีการส่งเครื่องบินมา 2 ลำด้วยกันอย่างที่เราเห็นภาพนี้เลย เป็นเครื่องบิน DC-8 ครับและเครื่องบิน G-3 นะฮะในการที่จะนำเครื่องบิน2ลำนี้มาทำการบินสำรวจน่านฟ้าของไทย เป็นการเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลคุณภาพอากาศอย่างละเอียดทั่วพื้นที่เอเชียนะฮะเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับคุณภาพอากาศในพื้นที่ก่อน โดยการบินสำรวจครั้งนี้ครับก็เป็นความร่วมมือกันนะฮะระหว่างองค์การนาซากับหน่วยงานภาคีระหว่างประเทศ อย่างเช่นสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติของเกาหลีใต้ และก็สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศนะครับหรือว่าจิสตาของประเทศไทย เพื่อทำการศึกษาข้อมูลคุณภาพอากาศภายในประเทศไทยนะฮะโดยจะมีการบินเนี่ยคือวันที่ 16 ที่ผ่านมาถึงวันที่ 25 มีนาคมก็คือวันนี้หลังจากที่มีการบินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาจะนำข้อมูลที่มีการรวบรวมเก็บมาวิเคราะห์ แล้วก็คาดว่าจะมีการเผยแพร่ผลการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับให้กับทุกคนได้ทราบกันเนี่ยหลังจากนี้ภายใน 1 ปี พอแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับหลายคนบอกว่าเห็นแค่เครื่องบินภายนอกเนี่ยมันก็ดูเป็นเครื่องบินปกติใช่ไหมแต่อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าหน้าที่รวมไปถึงอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเครื่องบินเนี่ยมันมีอะไรบ้างต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับกับเครื่องบิน DC-8 ของ NASA ซึ่งภาพนี้คุณผู้ชมครับมีการถ่ายโดยนายกรทองนะครับซึ่งเป็นนักสื่อสารดาราศาสตร์ที่เข้าไปเมื่อวันที่ 21 มีนาคมที่ผ่านมาทีนี้คุณผู้ชมครับมีการเก็บภาพบรรยากาศภายในรวมไปถึงการเก็บข้อมูลมาฝากกันด้วยไปติดตามคลิปนี้กันหน่อยฮะ
สวัสดีครับกรเคทีนะครับ ตอนนี้อยู่บนเครื่อง DC-8 ของ NASA หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยกันนะครับ ว่าเครื่องนี้เนี่ยทำงานอะไรจริงๆกันแน่ บนเครื่อง DC-8 มีอุปกรณ์การทดลองรวม 25 ชิ้น ที่ทั้งศึกษาละอองลอย อนุภาคและก๊าซต่างๆในบรรยากาศ เพื่อเก็บข้อมูลตามเวลาจริง ตั้งแต่ระดับความสูงจากเหนือรันเวย์ไปจนถึงที่ความสูงประมาณ 10,000 ฟุต เพื่อนำข้อมูลในส่วนนี้ครับมารวมกับสิ่งที่ดาวเทียม และสิ่งที่สถานีตรวจวัดบนพื้นโลกของเรา ได้มีการบันทึกเอาไว้ เพื่อให้นักวิจัยนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้ศึกษาเพิ่มเติมได้ โดยระหว่างอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเราสามารถอ่านค่าที่อุปกรณ์ต่างๆ ตรวจวัดได้ตามเวลาที่เกิดขึ้นจริง พร้อมกับมีภาพจากกล้องด้วยนะครับที่ทำให้เราสามารถมองเห็นตัวของสภาพอากาศภายนอกเครื่องบินได้ ครับว่าชัดเจนว่าเครื่องนี้ถูกใช้ด้วยเหตุผลหลักคืองานด้านการวิจัย การศึกษาเรื่องของคุณภาพอากาศ เนื่องจากว่ามันเหมือนเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างข้อมูลที่ดาวเทียมตรวจได้ และข้อมูลที่สถานีภาคพื้นตรวจได้นั่นเอง
นี่ฮะก็เขาก็ไม่ได้มีการอธิบายกับหลักการการทำงานของเครื่องบินในครั้งนี้ที่มีการเก็บสำรวจเรื่องของคุณภาพอากาศฝุ่น
เราสามารถมองเห็นตัวของสภาพอากาศภายนอกเครื่องบินได้ ก็อันนี้คือสิ่งที่เราได้
PM 2.5 ว่ามันมีความเชื่อมโยงกับเรื่องของดาวเทียมด้วยแล้วก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี่ยกลับมาวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสาเหตุและวิธีการแก้ไขกับปัญหา
ถ่ายได้กล้องมุมครับผม จริงไปนั่ง หลังห้อง ไปอากาศแล้วก็เดินรอบเครื่อง
PM 2.5 นี้
อากาศ
ในอนาคตนั้นเราควรจะแก้ไขปัญหาแบบไหนให้ปัญหานี้มันเบาบางลงมากที่สุดนะฮะ
ชัดเจนว่าเครื่องนี้ถูกใช้ด้วยเหตุผลหลักคืองานด้านการวิจัยการศึกษาเรื่องของคุณภาพอากาศ
ทีนี้มาอัปเดตข้อมูลกันหน่อยคุณผู้ชมครับเป็นข้อมูลสภาพอากาศเมื่อ 8:30 ที่ผ่านมานะฮะจากเว็บไซต์ iqair.com เนี่ยก็พบว่าประเทศไทยเชียงใหม่นะครับยังติดอันดับ 5 เป็นพื้นที่สีแดงแบบนี้เนี่ยสูงถึง 160 AQI ด้วยกันนะฮะ หมายความว่ายังมีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ในขณะเดียว PM 2.5 ครับก็สูงไม่แพ้กันนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 72.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็อยู่ที่ระดับสีแดง เพราะฉะนั้นก็ควรจะหลีกเลี่ยงการออกไปทำกิจกรรมนอกบ้าน ทีนี้มาดูอันดับกันหน่อยคุณผู้ชมครับ ที่มีมลพิษทางอากาศสูงที่สุดอันดับหนึ่งประเทศไทยนั้น อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะฮะอำเภอเมืองสุโขทัยเลยสูงถึง 175 AQI ตามมาด้วยดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ต่อมาอันดับที่3เนี่ยก็อยู่ที่สันทรายเชียงใหม่ อันดับที่4ครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนอันดับ 5 ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นเองนะฮะ แต่ 6 7 นี้ก็ยังเป็นสีแดงนะ ทั้งเชียงรายนครราชสีมา เพราะฉะนั้นทุกพื้นที่ตอนนี้เผชิญกับ PM 2.5 ดูแลสุขภาพกันเยอะๆด้วยนะฮะ
ค่ะ